ทำนายฝันและเลขมงคลโชคลาภ ฝันเห็นปลาหมอ ถ้าคุณฝันเห็นปลาหมอ หรือฝันว่าจับปลาหมอ ทำนายได้ว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ดี ดวงชะตาดี หากก่อนหน้านี้มีเคราะห์ ก็จะค่อยๆคลี่คลายขึ้น หากเจ็บป่วยไม่สบาย ทำนายว่าจะดีขึ้น หรือได้พบหมอดี ยาดี รักษาได้ตรงโรคมากขึ้น ในด้านการงานจะมีโอกาสได้ย้ายงาน ย้ายตำแหน่ง คุณควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ในด้านธุรกิจการค้าจะได้กำไรงามเป็นที่น่าพอใจ แต่ต้องเก็บไว้บ้างนะคะ เพราะในขณะเดียวกันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ คุณยังมีเกณฑ์ได้เดินทางพักผ่อนหย่อนใจ คนมีคู่ในระยะนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เพราะคุณอาจจะมีปากเสียงกันได้ ส่วนคนโสดยังต้องรอไปก่อนนะคะ เพราะยังไม่มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจในระยะนี้ เลขมงคลโดดเด่น ได้แก่ เลขศูนย์ เลขสอง เลขสี่ เลขห้า และเลขแปด เลขมงคลโชคลาภ ได้แก่ ศูนย์สาม หนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ เก้าแปด หนึ่งห้าแปด ห้าห้าเก้า แปดแปดห้า แปดห้าแปด แปดแปดเก้า และแปดเก้าห้า